อ่าสิริมงคลนะคะ วันนี้มาเหยียบร้านนะคะปอปอเธอใส่ปอปอใส่ชุดแดงค่ะคุณแม่
ครับเร็ว
อ่าสิริมงคลนะคะ วันนี้มา มาเหยียบบ้านแบบเราก็แบบอุ้ยนะคะ
พ่อใหญ่พาหลานกลับบ้านก่อนนะครับ
อ่าพ่อใหญ่พาหลานกลับบ้านแล้วค่ะพ่อใหญ่ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับมีความสุขความเจริญนะครับผมอ่านี่รอพ่อใหญ่เอาไปเลยไปที่รถเลย
จ้าคุณแม่ อันนี้อันนี้นะคะ บ้านสิริมงคล อันนี้ชื่อสิริมงคลศรีทัพไทยนะคะ คุณแม่
ไปไปไป
นี่นะ ขอบพระคุณนะคะ พ่อไม้นะคะ วันนี้นะคะ พาอาพลายสิริมงคลมาร้านด้วยนะคะ มาเหยียบร้านครั้งแรกเลยนะคะ ลูกหลานขอพรด้วยนะคะ พ่อใหญ่ขอให้คุ้มครองลูกหลานขอให้เฮงขอให้ไปปัง ขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ดังๆรวยๆยิ่งๆขึ้นไปเด้อนะคะ พ่อใหญ่ ปกปักรักษาคุ้มครองคุณพ่อคุณแม่ของเราทุกท่านนะคะ
สวัสดีครับ ครับผม ครับผม
ฝากยายด้วย
ครับครับ
อันนี้พ่อใหญ่กำลังเดินออกมาจากบ้าน นี่นะคะ วันนี้โอ้เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะคะพ่อ
งามมากตุ๊จีนสีแดงวันนี้
พ่อใหญ่นะคะมาเหยียบร้านอีกแล้วนะคะสาธุสาธุนะพ่อไม้สาธุค่ะขอให้มีคุณพ่อคุณแม่เมตตาอุดหนุนร้านของเราทุกๆวันนะคะ
ขอให้เจ้าของร้านลำลำรวยๆแม่แม่ เอฟซีเยอะๆนะครับผม
คุณพ่อคุณแม่ก็ขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ดังรวยๆยิ่งๆขึ้นไปนะอ่ะพ่อใหญ่อยากกินหญ้าอ่ะพ่อใหญ่อยากกินหญ้ากินเลยพ่อใหญ่อ่ะพ่อใหญ่อยากกินหญ้าค่ะ
พอแล้วพอแล้วเอาไหม
พ่อใหญ่ขึ้นรถอ่ะพ่อใหญ่เดี๋ยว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 
ก่อนเฮา
อ่ะเมตตาหญ้าให้พ่อใหญ่ได้นะคะอ่ะพ่อใหญ่อ่ะ
เก็บ
ลูกหลานขอพรเด้อพ่อใหญ่เด้อขอให้ลูกหลานค้าขายดีๆเฮงรวยๆ
สาธุขอให้แม่แม่เอฟซีเจริญรุ่งเรือง
ยิ่งๆขึ้นไปมีคุณพ่อคุณแม่นะคะเข้ามาอุดหนุนเมตตาร้านทุกวันนะพ่อใหญ่นะสาธุสาธุ
สุขภาพแข็งแรง ท่านนะครับ พ่อใหญ่ขอตัวก่อนนะครับผม
พ่อใหญ่จะกลับแล้วฝากย่าให้พ่อใหญ่โอ้ยขนลุก เวลาคุยกับพ่อใหญ่ทำไมปอปอขนลุกตลอดเลยแม่
โอ้พ่อใหญ่ท่านบารมี
พ่อใหญ่ท่านบารมีสูงมากนะคะ ให้ลูกหลานอยู่ดีมีสุขรวยๆเด้อพ่อใหญ่เด้อมีคุณพ่อคุณแม่เอฟ
ถ้าแม่แม่จะฝากยาก็ไปให้ที่นู่นก็ได้เนาะ
ซีใจดี ใจบุญเมตตาอุดหนุนร้านของเราทุกวันนะคะ แล้วก็ปกปักรักษาคุ้มครองคุณพ่อคุณแม่ใจดีใจบุญของเราทุกท่านนะคะ
เอาชูเงินให้แม่แม่เร็ว
ขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ดังๆรวยๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้พ่อใหญ่ก็จะกลับแล้วฝากย่าให้พ่อใหญ่ได้ค่ะ ขึ้นรถนะคะ พ่อใหญ่จะ พ่อใหญ่จะกลับบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวนะคะ ขออนุญาตถ่าย นี่นะคะ
ครับผมมาขอบคุณมากครับ
ขอบคุณพ่อไม้ด้วยนะคะ ที่สละเวลานะคะพาพ่อใหญ่มาร้านของเรานะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อใหญ่เดี๋ยว อ่าพ่อใหญ่หนึ่งร้อยแล้วก็คะแนนเออ เดี๋ยวพ่อใหญ่มารับทิปก่อน สิบสองมัดคุณแม่แนทแล้วก็คะแนนหนึ่งร้อยนะคะ พ่อใหญ่ยืนตรงนี้ห้านาทีก็ได้พ่อใหญ่
เอาได้ได้ได้
ฮัลโหลไม่ได้อ่ะ ได้คะแนนจากคุณแม่คุณแม่อุ๋ยพ่อใหญ่สามสิบเดี๋ยวนะพ่อใหญ่
สาธุครับผม
ได้คะแนนคุณแม่อุ๋ยแล้วก็สิบสองมัดคุณแม่แนทคุณแม่คุณแม่ฟ้ารุ่ง
โฟโต้โอเค
สามสิบ
โอเค
เดี๋ยวนะพ่อใหญ่
เออโอเค
กราบขอบพระคุณนะคะคุณแม่อุ๋ยนะคะคุณแม่อุ๋ยคุณแม่ตุ๊กตามอบนะคะอั่งเปาให้พ่อใหญ่แล้วก็ คุณแม่นะคะคุณแม่คุณแม่แนทย่าสิบสองมัดคุณแม่ฟ้ารุ่งย่าสามสิบมัดค่ะ ให้พ่อใหญ่สีทับทายนะคะขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ดังๆรวยๆยิ่งๆขึ้นไปนะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่ของเราทุกท่านค่ะ อ่าพ่อใหญ่ได้สี่สิบสองมัดเดี๋ยวพ่อใหญ่ยืนก่อนห้านาทีอ่าคุณแม่มาแป๊บหนึ่งนะ จ้าเลยจ้าเลยเมื่อกี้เอาไปกี่มัดแล้ว นับเอาก่อนสิบสองมัดอ่ะ ไอ้ที่มัดแล้วเออ เอามานับหน่อย
กี่มัด
ฮะทั้งหมดสี่สิบสอง
เอานับออกเร็วครับครับคุณโยกี
อ่าคุณแม่นิ่มหนึ่งร้อย
อ่าเลขบัญชีพ่อดลก็ได้ครับไม่เป็นไร
จ้ะ ของแม่ตาหนึ่งร้อยนะคะคุณแม่ตุ๊กตาเออนับให้
ทางไหนก็ทางนั้นแหละครับ
ของคุณแม่ตุ๊กตาให้ไปอย่างเหรอ ยังไม่ได้มอบใช่ไหม ของคุณแม่ตุ๊กตาปอปอยังไม่ได้มอบบอก แต่ปอปออ่านเฉยๆเนาะยังไม่ได้มอบโอเค
ได้ได้ครับ
มีของคุณแม่ตุ๊กตากับคุณแม่ อ่าคุณแม่ตุ๊กตากับคุณแม่ท่านไหนเมื่อกี้อีกร้อยหนึ่งเดี๋ยว ของแม่ตาหนึ่งร้อยคุณแม่นิ่มโอเค อันนี้ของคุณแม่ตุ๊กตาคุณแม่นิ่มเอาหนึ่งร้อยมอบไปแล้ว
เดินมาเลยครับเดินมา
อ่าพอไม้พอไม้อีกสองร้อย
เดินมาเลยค่ะเดินมา
มีของคุณแม่ตุ๊กตาคุณแม่นิ่ม
คุณแม่อะไรนะครับ
คุณแม่ตุ๊กตาคุณแม่นิ่ม
คุณแม่ตุ๊กตาคุณแม่นิ่มรับพ่อใหญ่เร็ว
เดี๋ยวนะคะ กราบขอบคุณคุณแม่ตุ๊กตาคุณแม่นิ่มนะคะมอบอั่งเปาให้พ่อใหญ่สีทับไทยอีกนะคะขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ดังๆรวยๆยิ่งๆขึ้นไปนะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่นิ่มคุณแม่ตุ๊กตาค่ะ
บอกเขาขยับเข้าไปเลยครับบอกเขาขยับเข้าไปเลย อ่าโอเค
เออ เพิ่มเติมได้นะคะคุณแม่เอาย่าอ่าเมตตามอบย่าให้พ่อใหญ่สีทับไทยได้นะคะจะกลับบ้านแล้วนะคะแล้วก็เมื่อกี้สิริมงคลนะคะมาด้วยนะคะพลายสิริมงคล อ่าพ่อใหญ่สองร้อยคะแนนจากคุณแม่คุณแม่โบนา ของคุณแม่อุ๋ยปะปอมอบไปแล้วรอบแรก อ่าคุณแม่อะไรนะ
ซื้อปอนได้
เดี๋ยวนะคะคุณแม่คุณแม่โบนา คุณแม่โบนาสองร้อยเนาะเดี๋ยวนะแม่เอาตังค์ก่อน เมตตาย่าให้พ่อใหญ่ได้นะคะอั่งเปาให้พ่อใหญ่อีกสองร้อยคุณแม่โบนา
สาธุครับขอบคุณมากครับผม
อ่าเดี๋ยวนะคะถ่ายคลิปก่อน
เอาพ่อใหญ่เอ้ยรับอังเปาเร็วพ่อ สาธุเด้อแม่แม่เจริญรุ่งเรือง
กราบขอบคุณคุณแม่โบนาค่ะมอบอั่งเปาให้พ่อใหญ่อีกสองร้อยคะแนนนะคะขอให้คุณแม่นะคะขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ดังๆรวยๆยิ่งๆขึ้นไปนะคะซินเจียยูอีซินนิ่งวัดชัยนะคะขอบพระคุณคุณแม่โบนาค่ะ อ่าท่านไหนจะส่งเสบียงให้พ่อใหญ่นะคะพ่อใหญ่กำลังจะกลับแล้วนะคะ ให้อั่งเปาพ่อด้วยได้ค่ะคุณแม่ปุ๋ยเท่าไหร่ดีคะ ให้อั่งเปาพ่อใหญ่ด้วยสามร้อย
จ้า
พ่อใหญ่อย่าเฝ้าเด้อพ่อใหญ่ เดี๋ยวช้างข้างในเดี๋ยวเข้าไปนะเดี๋ยวให้พ่อใหญ่ก่อนเพราะว่าพ่อใหญ่ต้องกลับก่อนเนาะ
ครับผม
พวกเราอยู่กันทั้งวันนะคะเดี๋ยวเข้าไปย่าสิบสองมัดจากคุณแม่ปา
สาธุครับผม
อันนี้ของคุณแม่ปุ๋ยอ่ะเดี๋ยวนะ
คุณแม่ปุ๋ยบอก
คุณแม่ปุ๋ยแล้วก็ย่าคุณแม่ปาสิบสองมัดบุม
อ่าคุณแม่ให้อั่งเปาพ่อใหญ่มาสามร้อยขอได้กลับคืนไปสามร้อยล้านครับ
ได้ค่ะขี่ได้ค่ะ
สาธุ อิติบูชาจะมหาราชาสัพพะสนิหารังสัมมาสัมพุทโธมามายาตายามดีวันใจวัน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ถ่ายคลิปก่อนนะเดี๋ยวหน้าตาเดี๋ยวแป๊บหนึ่งพ่อใหญ่
สาธุ
กราบขอบพระคุณคุณแม่ปุ๋ยค่ะเมตตาอั่งเปาให้พ่อใหญ่สี่ทัพไทยอีกสามร้อยคะแนนค่ะ แล้วก็ย่านะคะจากคุณแม่ปา จากคุณแม่ปาเท่าไหร่นะ สิบสองมัดแล้วก็มาดามพิงอีกสิบสองมัดค่ะ แล้วก็คุณแม่สกลวันให้พ่อใหญ่อีกหนึ่งร้อยคะแนนค่ะ ขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ดังๆรวยๆทุกท่านเลยนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ อันนี้ย่านะคะจากมาดามพิงสิบสองคุณแม่คุณแม่ของคุณแม่ปะให้แล้วทีนี้ตังของคุณแม่สกลวันเนาะ เดี๋ยวนะคะตังคุณแม่สกลวันหนึ่งร้อย ช่วยทักช่วยทวงด้วยนะบางทีบอบออาจจะหลงอ่ะ อันนี้ของคุณแม่สกลวันนะคะอ่ะหนึ่งร้อย
สาธุ ครับผม เอาพ่อใหญ่รับรางวัลเร็ว
พ่อใหญ่รับรางวัล
สร้างบารมีเด้อพ่อใหญ่เด้อ
บูมรวมออเดอร์ย่าตรงนี้หน่อยเพิ่มไปยี่สิบสี่เนาะ ตอนแรกยี่สิบสองตอนแรกสี่สิบสองแล้วก็ยี่สิบสี่ จ้าคุณแม่ปุ๋ยอ่ะคุณแม่อ้อยให้สีทับไทยอีก มาดามให้อั่งเปา อ่ะมาดาม two hundred ปออ่ะอั่งเปาโอ้ เอาผิดไม่เป็นไร มาดามให้อั่งเปางานอาญาออกบุมสิบสอง
ขอให้มีความสุขความเจริญนะครับ
มาดามอั่งเปาคุณแม่อ้อยอั่งเปาเป็นสี่ร้อย
ความสุขมากๆแม่แม่
อันนี้ของมาดามพิงแป๊บหนึ่งนะ
ครับ
มาดามพิงสองร้อย
ครับผม
แล้วก็แม่อ้อย โอ้ยพ่อใหญ่ปังมาก
ปังขอเฮงขอให้ดังขอให้ปังขอให้รวย
ลูกหลานใช่นะคะคุณแม่ของเราก็ขอให้ขอให้ปังขอให้ดัง
ครับขอให้แม่แม่ได้กลับคืนไป
ขอให้รวยๆอันนี้มาดามพิงกับคุณแม่อ้อยอ่ะเดี๋ยว
ครับ มาดามพิงกับคุณแม่อ้อยนะครับ
ใช่ค่ะ
อ่าเดี๋ยวจะมอบให้พ่อใหญ่แล้วเนาะ
อ่า thank you มาดามพิงค่ะอั่งเปา for พ่อใหญ่แล้วก็คุณแม่อ้อยค่ะ
ลำลำรวยๆเด้
ให้พ่อใหญ่อีกสองร้อยคะแนนค่ะขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ดังๆรวยๆทุกท่านนะคะกราบขอบพระคุณค่ะแล้วก็คุณแม่แอปเปิลอีกหนึ่งร้อยคะแนนคุณแม่อรวรรณอีกหนึ่งร้อยคะแนนค่ะขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ดังๆรวยๆยิ่งๆขึ้นไปค่ะ
อ ป้ารับป้าป้ารับ
อ่าคุณแม่แอปเปิลกับคุณแม่คุณแม่อรวรรณ
ผม
ต่อไปคุณแม่แอปเปิลคุณแม่อรวรรณ
โอ้ยเฮงมากเลยวันนี้
โอ้ยเฮงมากเลยปังมากเลย
ของร้านเฮงเฮงแม่แม่ เอฟ ซี ก็เฮงเฮงรวยรวยปังปัง
ใช่แล้ว
ครับผม
หมานมากพ่อใหญ่
โอมศรีคเนสายะนะมะฮะ
สาธุสาธุสาธุ
ขอเฮงขอให้ดังขอให้ปังขอให้รวยครับผม
อาของคุณแม่ท่านไหนนะเมื่อกี้สองร้อย
อ่าครับ
คุณแม่อันนั่นแหละคุณแม่อรวรรณคุณแม่แอปเปิลเราถ่ายคลิปให้แล้วโอเค
ครับคุณแม่เปิ้ลเอออ่าพ่อใหญ่
อาคุณแม่แองเกิลหนึ่งร้อยคะแนนค่ะ เออ
ฮะ
โอ้ยพ่อใหญ่ปังมาก
ปังมากเเฮงดังปังรวย
อ่าปิดยาให้ โอ้บุญเหลือ
อ๋อข้างใน
ข้างในรอก่อนข้างในเดี๋ยวไปข้างใน
รอก่อนเนาะครับพ่อใหญ่
อันนี้ของคุณแม่แองเกิลแล้วก็คุณแม่
ครับสาธุคอยเฮงคอยดังคอยปังคอยรวย
บูมอายุสิบสองมัดบูม เดี๋ยวนะคะแบบแป๊บหนึ่งตะเดี๋ยวพร้อมกันทีเดียวเดี๋ยว
อารับเร็วพ่อใหญ่ป้าป้า
อันนี้ของคุณแม่ท่านไหนนะ
อ่ะ
คุณแม่แองเกิลคุณแม่สิริวัลคุณแม่เร กราบขอบพระคุณคุณแม่แอปเปิลแองโอ้ย กราบขอบพระคุณคุณแม่แองเกิลคุณแม่สิริวัลคุณแม่เรค่ะเมตตาอังเปาแล้วก็ย่าให้พ่อใหญ่สี่ทัพไทยอีกค่ะ ขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ดังๆรวยๆยิ่งๆขึ้นไปนะคะขอบพระคุณคุณแม่สิริวัลคุณแม่เร
โอ้ยลอตเตอรี่เสียหวยรวยเบอร์เด้อแม่ทุกท่านครับผม
แล้วก็นะคะ คุณแม่แองเกิลค่ะ
ครับ
อาบุมย่าสิบสองมัดแล้วก็คะแนนอีกสองร้อยยังไม่ได้มอบ คะแนนสองร้อยนะคะคุณแม่เลคุณแม่แอปเปิลเนาะ โอ้คุณแม่สิริวัล
ขอให้แม่แม่ทุกท่านเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปนะครับ
คุณแม่แอปเปิลมอบไปแล้วรอบแรกอันเหลืองของคุณแม่เรคุณแม่สิริวัลอ่ะยังไม่มอบ
ครับผม
ของคุณแม่แอปเปิลนะมอบไปแล้ว
อาสาธุเด้อครูประกรรมเอ้ยแม่แม่นออ่อนอังเปาพ่อใหญ่ก็อ่อนนอบุญลบกลอยจีร้อยเท่าพันเท่าหมื่นเท่าเด้อ
บูมอายะเอาไปเท่าไหร่แล้วเมื่อกี้
เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปเด้อเฮงดังปังรวยทุกคนทุกท่านเด้อสุขภาพแข็งแรงเด้ออ่ะพ่อใหญ่รับนี่เร็ว
จดตรงนี้ด้วยนะ โอ้ จ้าคุณแม่เร
อ่ะรับรับสาธุอ่ะ
พ่อใหญ่คือบารมีสูงมากนะ
รับพ่อรับก่อนเร็ว รับก่อน
เฮงมาปังอังเปาไม่ทันเลยพ่อใหญ่นะคะขอบพระคุณนะคะคุณแม่กิ่งนะคะ ขอให้เฮงขอให้ปังดังๆรวยๆทุกท่านนะคะ อ่าท่านไหนจะเพิ่มเติมไหมคะเดี๋ยวพ่อใหญ่จะกลับแล้ว
เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วครับ
อีกห้านาทีพ่อใหญ่
ได้ได้
อีกห้านาที โอ้ปังมากเลยพ่อใหญ่นะคะเดี๋ยวถ่ายรูปตรงนี้ก่อน อ้าวพ่อไม้พ่อไม้สนุกมากเลยนะคะพ่อไม้ โอกาสหน้าวันไหนว่างพ่อพ่อไม้พาพ่อใหญ่มาอีกนะ พ่อไม้
ลืมข้าว ข้างเจ้า
วันไหนพ่อไม้ว่างน่ะพาพ่อใหญ่มาอีกเด้อ
ครับ
วันไหนที่ว่างวันไหนที่สะดวก
อับสลาพี่น้องเอ้ยเว้ย
หลาย <laughs> ทดเวลา
ใช้ไอ้ สิงเสือเขาอยู่ใช้บางคันมันได้ซื้อมา
เออไหนซิงอยู่ไหน
วางอยู่นู่น
อ๋อพ่อไม้สนุกมากเลยนะคะขอบพระคุณพ่อไม้นะคะวันนี้ที่นะคะ
เห็นหน้าพ่อใหญ่นี่ถือว่ามี
พาพ่อใหญ่นะคะมาร้านของเรานะคะมีพ่อใหญ่สีทับไทยแล้วก็อ่า พลายสิริมงคลนะถือว่าเป็นแบบโอ้เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะคะดีใจปลาบปลื้มใจมากเลยนะคะที่พ่อใหญ่แวะมาร้านลูกหลานนะคะขอให้ลูกหลานเฮงปังเฮงปังๆดังๆรวยๆยิ่งๆขึ้นไปนะพ่อใหญ่นะกราบขอบพระคุณพ่อใหญ่ขอบพระคุณอ่าพ่อไม้ด้วยค่ะ
มีลิขสิทธิ์ว่าทายเจ้ามีลิขสิทธิ์ว่า พันโดน
จ้านะคะเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะคะ ควานควานกับพ่อไม้เขาเป็นพ่อลูกกันไหมไม่ค่ะอันนี้ควานดน ควานดนก็
โอ้อันนี้ไม่ใช่ลูกครับ
ควานดนก็เลี้ยงหลายเชือกอยู่
ครับผม
เป็นเพื่อนกัน โอเคค่ะเมื่อกี้เมื่อกี้เสือพ่อไม้อยู่ไหนเนาะ
วางไว้อยู่นะครับ
ไปเอามาโอเคขอบคุณนะพ่อไม้
ครับด้วยความยินดีครับ
โอเควันไหนว่างๆก็พาพ่อใหญ่มาเหยียบร้านให้ลูกหลานอีกนะพ่อใหญ่เด้อ
ความยินดีอย่างนี้ครับผมเรามา
จ้าสาธุค่ะขอบพระคุณมากๆเลย
ทานก็ได้ทานอิ่มครับ
เพิ่มเติมให้พ่อใหญ่ได้ค่ะ
ได้เลี้ยงอาหารได้ทำบุญกับช้างเนาะ
ใช่นะคะ
ควานก็มีความสุขแม่แม่ก็มีความสุข
ใช่คุณแม่ก็อิ่มบุญเนาะ
Amazing Thailand
เย
ค้รับผม
คุณแม่ก็ขอให้อิ่มบุญบุญหนุนนำทุกท่านนะคะขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ดังๆรวยๆทุกท่านเลยนะคะแม่ปอปอก็เฮงนะคะวันนี้
นี่ขามันย่างหนีไหม
ขอบพระคุณคุณแม่กิ่งค่ะคุณแม่สาธุสาธุสาธุ
โอ้ยเสือตัวนี้มันโอ้ยเกินไปเลย
มองยังไงเป็นพ่อลูกนี่ก็เป็นเพื่อน
ไม่ได้
โอ้คนดูสามร้อยพ่อไม้โอ้สุดยอดเลยนะคะคุณแม่
ครับแม่แม่
พ่อยืนสงบนิ่งนะคะแต่พ่อไม้นะสนุกมากเลยนะคะเนอะ
ขอบคุณมากๆครับผม จีนแม่ตุ๊จีน
ตรุษจีนนะคะตรุษจีนขอให้เฮงขอให้ปังดังๆรวยๆทุกท่านนะคะ
ขอให้พ่อใหญ่แข็งแรงอยู่เป็นลมโพลมไทรให้แม่เอฟ
ใช่ขอให้ความใหญ่แข็งแรงอยู่เป็นร่มโพล่มไทรให้ลูกหลานนานๆนะพ่อใหญ่
ซีครับ แม่เอฟ ซีก็ สุขภาพแข็งแรงทุกคนทุกท่านเด้อวันตรุษจีนครับ
อาแผ่บารมีให้ลูกหลานนะพ่อใหญ่นะ ให้ลูกหลานทุกท่านนะคะ ขอให้เฮงขอให้ปังดังๆรวยๆทุกท่านค่ะขอบพระคุณแม่เรค่ะ พ่อไม้คือสนุกมากเลยนะคะ
มากเลยแม่แม่
ให้อั่งเปาพ่อใหญ่หนึ่งร้อยยายบัวลอยหนึ่งร้อยจากคุณแม่ Happy Cat Home ค่ะ
ครับ
ได้ค่ะคุณแม่เดี๋ยววันหลังเนาะเมื่อวานก็เพิ่งไป
ขอบคุณมากครับผม
เพราะว่าพ่อใหญ่เขารีบ อันนี้นะคะจาก
ครับ
คุณแม่เอ่อ คุณแม่ Happy Cat Home เหลือของยายบัวลอยแม่ช่วยทักช่วยทวงหน่อยนะ กราบขอบพระคุณคุณแม่ Happy Cat Home ค่ะ
อ่ะพ่อใหญ่
เมตตาอั่งเปาให้พ่อใหญ่สี่ทัพไทยนะคะกับยายบัวลอยขอให้เฮงขอให้ปังดังๆรวยๆยิ่งขึ้นไปนะคะคุณแม่
ขอบคุณมากนะครับ
คุณแม่ Happy Cat Home นะคะกราบขอบพระคุณค่ะเหลือของยายอายุหกสิบสี่แล้วค่ะคุณแม่เดอะกิ๊ก พ่อใหญ่อายุหกสิบสี่แบบนิ่งมากสุขุมแบบโอ้บารมีสูงมากนะคะคุณแม่
แม่ยายบัวลอยยิงปูนอนแล้วเนาะ
เออ
ยายตุ้นอ่ะ
บางเป้าเท่ล่ะ
จะให้จีบัวจีนอนไหน
เออไม่เป็นไร เพราะว่ายายเขาขยับตัวยาก
รอบหน้าก็ได้มั้ง
รอบหน้าเนาะรอบหน้าจะประกบคู่ยายบัวลอย แม่ต้องท่านจะลอดท้องพ่อใหญ่แกรีบไงแม่ก็จะไปบ่ายโมง
บ้านผมไม่มีคนอยู่ครับ
แกจะไปบ่ายโมงแม่เดี๋ยวพาคุณแม่ไปไปหาพ่อใหญ่นะคะที่บ้านนะคะคุณแม่ไม่ต้อง
ครับผม
ลูกชายพ่อไม้คนไหน ลูกชายพ่อไม้คนไหนน้องอะไรนะ
ขี่ช้างไปแล้วครับ
อ๋อขี่บารมีเนาะเมื่อกี้เนาะ
คนไปแล้วครับ อันนี้ก็ลูกชายครับนี่ ลูกชายสองคน
อันนี้อันนี้ชื่ออะไรฮะ
น้องปาล์ม
อ๋อนี่น้องปาล์ม
ครับ
แล้วคนขี่เมื่อกี้คือใคร
ฟูจิฟูจิ
ฮะ
ฟูจิผ่านไพงาม
อ๋อน้องฟูจิพลายงามอ๋อ
อันนี้ยามมายังไม่หมดครับแม่แม่เดี๋ยว มันเดี๋ยวจะพามาโชว์ตัวอีกครับ
เดี๋ยวก็บอกว่าเดี๋ยวจะยืนคู่ยายบัวลอยนะคะวันหน้า จ้าคุณแม่เพราะว่าแกรีบ แกจะรีบกลับนะคะบ่ายโมงจ้าคุณแม่ปา โอ้ยพ่อใหญ่คนดูสามร้อยเลย คนดูสามร้อยเลยนะคะวันนี้ พ่อไม้เขาก็สนุกนะ เพิ่มเติมได้นะคะ พ่อใหญ่มานี่เลยค่ะแม่ก้อยพ่อใหญ่คือมาที่นี่เลยนะคะมาที่ร้านนะ มาหาลูกหลานที่ร้านเลยนะคะคนดูดูพ่อไม้ใช่แล้ว
ครับแม่แม่ทุกท่านเนาะ
พาไปรอดถึงบ้านเลยโอเคจ้าโอเคจ้ะ
โอเคเดี๋ยววันนี้พ่อไม้ก็จะขออวยพรอวยชัยให้กับ
ขอตัว โอเคเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
เดี๋ยวนะคะอัพใหม่ถ่ายคลิปก่อนนะพ่อไม้
ครับ ครับวันนี้ก็รู้สึกมีความสุขมากครับผม ก็ได้พาพ่อใหญ่กับหลานมาร่วมงานกิจกรรมดีๆอย่างนี้เนาะ ครับวันนี้ก็จะขออวยพรอวยชัยให้ แม่แม่ช่องเปาเปานะครับผมและช่อง Family สีไทยของเรานะครับวันนี้ก็ขอบคุณแม่ที่เมตตาย่าแล้วก็ ให้ทิปให้อังเปาให้กับช้างทุกเชือกที่มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ ก็ขอพรศักดิ์สิทธิ์พระครูประกรรมพระพิฆเนศดลบันดาลประทานพรให้แม่ทีทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปนะครับ โดยเฉพาะสุขภาพก็ขอให้แข็งแรงนะครับมีกำลังวังชาดุจดังพญาคชสารขอให้เฮงขอให้ดังขอให้ปังขอให้รวยนะครับทุกคนทุกท่านนะครับเจ้าของร้านขอให้ร่ำร่ำรวยๆครับผม
สาธุสาธุสาธุค่ะสาธุสาธุสาธุ
แม่แม่ซีเยอะๆนะครับ รักแม่แม่ซีทุกคนทุกท่านครับขอบคุณครับผม
สาธุสาธุสาธุค่ะ
พ่อใหญ่วน คนสู้
กราบขอบพระคุณคุณแม่สุทัตตาด้วยค่ะเมตัตากล้วย
บายบายคร บเจอกันใหม่ครับผม
ให้พ่อใหญ่หนึ่งถุงค่ะสาธุคุณแม่สุทัตตาด้วยค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ขอให้เฮงขอให้ปังดังๆรวยๆยิ่งขึ้นไปนะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่สุทัตตาค่ะเชื่อไหมขนลุกเอากล้วยถุงหนึ่งมั่นมั่นกล้วยถุงหนึ่งให้พ่อใหญ่ แม่เวลาแบบเวลาอยู่กับพ่อใหญ่ทำไมปอปอขนลุก
ครับผม
แบบว่าพ่อใหญ่เผื่อแผ่บารมีเนาะมาให้ลูกหลานนะคะ
แม่แม่ทุกท่านนะครับวันนี้
ขอบพระคุณอ่า
เดี๋ยวเราจะมาใหม่รอบหน้านะครับ
กล้วยถุงหนึ่งให้พ่อใหญ่จากคุณแม่สุทัตตา
เดี๋ยวจะ แวะมาอีกนะครับผม
ขอบพระคุณพ่อไม้ขอบพระคุณช่องพ่อไม้ด้วยคุณแม่ เอฟ ซี ช่องพ่อไม้ด้วยค่ะ
มากครับ
ยินดีต้อนรับนะคะทุกท่านนะคะโอ้ยขนลุก กล้วยถุงหนึ่งบูมส่งให้พ่อใหญ่
เอาไปไหนเนี่ย
เอาไปให้เขารีบไปวะ นี่นะคะคุณแม่สุทัตตานะคะกล้วย ส่งกล้วยแล้ว อ่ะที่เหลือว่าไงที่เหลือว่าไงเต้นหน่อยเร็วเต้นหน่อยเร็ว มาก็ไม่ไกลมากค่ะคุณแม่อยู่บ้านตาทิศสองสามกิโลก็นั่งรถมา น้องอ้อยขึ้นบนหัวช้างแล้วแสดงว่าเตรียมพร้อมแล้ว หา ออยจะกลับแล้ว อ่าทองสุกจะกลับแล้วสิบนาทีลูกอ่าเพิ่งจะบ่ายโมง ยายหลับช้างมีอ่าช้างมีกี่เชือกวันนี้ยี่สิบสองเชือกแม่เดี๋ยวเดี๋ยวนับที่เหลือตอนนี้นะคะคุณแม่ปุ๋ยอย่าเพิ่งไป แป๊บหนึ่ง น้องเห็นช้างเยอะ <laughs> อายายบัวลอยเมื่อกี้ของคุณแม่เอ่อคุณแม่แองเออ ของคุณแม่แองเกิลใช่ไหมอ๋อคุณแม่คุณแม่แฮปปี้แคทโฮม อายาย ของคุณแม่แฮปปี้แคทโฮมเมื่อกี้อ่ะอังเปาหนึ่งร้อยค่ะ มอบแล้วนะคะ คุณยาย และขอบพระคุณคุณแม่แฮปปี้แคทโฮมค่ะอังเปาให้ยายบัวลอยด้วยค่ะขอเฮงขอปังดังๆรวยๆยิ่งๆขึ้นไปนะคะขอบพระคุณคุณแม่ค่ะ ตอนนี้เหลือแม่นุชจะกลับแล้วแม่นุชขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะเอาไปส่งแม่นุชด้วยส่งแม่นุชขึ้นรถ อ่ะเต้นดีมีรางวัลเต้นดีอ่ะตามมา กลุ่มเมื่อกี้ค่ะที่ตัวเล็กๆอ๋อสี่เชือกค่ะคุณแม่
คุณแม่เต้นแล้วค่ะ
แม่นุชบ้านไหนอ้าวก็เป็นแฟนพ่อไม้ไง เป็นแฟนพ่อไม้เมื่อกี้แหละค่ะคุณแม่สี่เชือกค่ะคุณแม่อันนี้เป็นบ้านของครอบครัวทองสุขนะคะ ทองสุขมีสี่เชือกค่ะคุณแม่เด็กๆเลี้ยงช้างกันเองนะคะแม่จ๋า ให้เชือกละหนึ่งร้อยอ่ะน้องน้องไอซ์ อ่ะทองสุขคนละร้อย อารวมน้ำครีมด้วยหรือเปล่าแม่ตรงนี้ ขอบพระคุณคุณแม่ปุ๋ยอีกครั้งค่ะลูกสาวปู่เมาเหรอใช่ค่ะลูกสาวปู่เมา อ่าได้เชือกละ ได้อะไรนะแม่อ่าเชือกละร้อยเป็นสี่ จ้าคุณแม่สุทัศตาขอบพระคุณค่ะ คุณแม่ปุ๋ยให้ให้สี่เชือกนี้เนาะ หรือว่าห้าแม่สี่หรือห้าอ่ะให้สี่ก่อน อ่ะทองสุกสี่ร้อยน้องไออย่าเพิ่งรีบ ใจเย็นๆโอ้ออยออยอย่าเพิ่งรีบออยอ่ะ อ่ะหนูแจกสี่เชือกเชือกละร้อยอ่ะเดี๋ยวถ่ายคลิปมอบก่อน อ่ะมอบให้โอเค อ่ะถ่ายคลิปก่อนลูกถ่ายคลิปก่อน กราบขอบคุณคุณแม่ปุ๋ยค่ะเมตตานะครอบครัวน้องทองสุขทั้งสี่เชือกนะคะให้อั่งเปาเชือกละหนึ่งร้อยคะแนนค่ะ สาธุกับคุณแม่ปุ๋ยอีกครั้งค่ะคุณแม่ขอเฮงขอให้ปังขอให้ดังๆรวยๆยิ่งๆขึ้นไปค่ะ กราบขอบพระคุณคุณแม่ปุ๋ยนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ ไอไปไหนแล้วอ่ะ อย่าลืมให้น้องไอด้วยล่ะ อาทองสุขโยกโยกครับผม ฮะ อันนี้นะคะน้องน้องครีมฝั่งนู้นเจ๊พรน้องฟลุกยายนวลนะคะคุณแม่ อ่อนๆลูกอ่อนๆค่ะ